ไอ้เหี้ยไหลเวอร์อะ
ไกลเกิน
แต่ตรงนี้มันเล่นแบบโดนน้ำดูดได้อะพี่
เออเดกล้องอยากโดนน้ำดูดปะ
แต่ผมกลัว รอบนี้มันจะหายสี่เครื่องเลยดิ
เอา
โอ
โอ้
ก็เลย
้
เออ
ไม่เล่นดีกว่า
ไม่อยากร่วม
อ๋อมันได้ลงล่วงลงไปหมดเลยเหรอครับ
ก็โอกาสร่วงมันเยอะอะพี่
อ๋อ
บางทีมันก็อาจจะคว่ำได้ด้วย
โอ้ย
มีแบบคนโทรศัพท์ตกแล้วหาไม่เจอไหมครับ
เหี้ย
ส่วนมากก็เจออะพี่
อ๋อ ส่วนมากเจอ
แล้วช่วงนี้น้ำมันใสด้วย
เออคือไม่ใช่คนแรกน้ำมันใจ
อีบีบอกว่าอีบีบอกว่าเดินมาบอกว่าทำใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหาไม่เจอ
อีบีคือเวอร์เกินทุกอย่างคูณร้อยอีดอก
อีบีมาเดินมาใช่ไหมใช่ไหมเนม
เอออีบีบอกว่ามึง
ใช่ไหมมีความบอกด้วยว่า
เออจะมาบอก
ทำใจเลยนะเพราะมันไหลไป
มึงทำใจเลยนะหาย
ใช่ไหม
มาเดินขึ้นข้างบนมันบอก
เรื่อยๆเออ
ทำใจเลย
เคยเกินแล้วแบบเวอร์เกิน
ยังไงก็หาไม่เจอหาเจอยาก
ไอเนมี่เครียดเลยทีเนี้ย
เดี๋ยวนานเดี๋ยว
นัด
อ่าไม่
เดี๋ยวเนมร้องไห้อะ
ก็ว่ามันน่าจะล่วงไปข้างใต้อยู่นะ
ก็บอกก็เขากำลังพูดมาอยู่แล้วมันก็ถามว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นกูบอกว่าโทรศัพท์อะตกไปตรงนั้น
ถ้าตอนนี้มันหาไม่เจอเอาแว่นมามุดแป๊บเดียวมันก็เจอแล้ว
ทำใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำจำทำใจรอเลยนะไม่หาไม่เจอ
แล้วหน้าจริงจังว่าคือ
เนาะ แล้วเวอร์มาก
แล้วหน้าจริงจังแล้วเพื่อนมันเครียด
ปั๊บ อีพีคนนั้นปึ๊บ
คนคนคน
เจอแล้ว
ไม่อีกล้องพายค่ะ
มึงอะประภัยระวังเรือนะคะคุณพี่
เอ้ยเอ้ยไปไป
ไปไปไป
มัวแต่เมาส์ไง
คนละติดเมาเกิน
ว่าเดี๋ยวเมาเพลินไปแล้วจังหวะไอบีพูดจบเจอแล้ว
เออ
เออทำใจเลยนะมึงเพราะมันไหลไปเรื่อยๆ
ดอก
ทุกคนเครียดแล้วเอาไอ้เหี้ย
เออ ตอนแรกนึกว่าลอย
หารร้อยครับ
เพื่อนโทรศัพท์หาย
พอน้ำมันเชี่ยวมันไหลไปเรื่อย
เออเมื่อกี้พูดก็คือหาดพันเวอร์เกิน
เจอแล้วเจอแล้ว
กูต้องกลับ วันนี้หัวกูเปียกตั้งแต่กลางคืน เช้าก็เปียก ตอนนี้ก็เปียก
ลาขึ้นบ่อย
เป่าแห้งแล้วพระมึงอย่ามาอย่ามา
โอ้ยสวนส้มโอ
ไหนอะส้มโอ
เนมไปลงเรื่อง